ชั้นเก้าเนี่ย มีอะไร เราต้องมารอดูกัน เรา รับบทเป็นใครก่อน อันนี้ชั้นเก้านะคะ ก็เกมอะไรดูแหลกๆนิดนึงนะ อาจจะเป็นเพราะคอมฉันหรือเปล่า หากตรวจพบความผิดปกติ กดลูกตา หากทุกอย่างเป็นปกติกด อ๋อ มันคือเกมจับผิดเหรอ อ๋อ ชั้นเก้าอุ้ย อ๋อ มันคือเกมจับผิดเหรอ คือยังไงล่ะ มีแม่บ้าน เอ๊ะ เหมือนแบบ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่า ชั้นเนี้ยปกติเราก็เข้าไปในลิฟต์ของเรา แล้วก็กดว่า มันก็ปกติดีแล้วกดเปิงนี้ถูกปะ แล้วเราจะออกจากที่นี่ได้ใช่ไหม โฮ้ยจริงด้วย โอเคคือเราต้อง สังเกตเชียร์ เนี่ยนางแม่บ้านอะ โอเค เป็นเกมจับผิดภาพนะคะ เราต้องไปถึงชั้นหนึ่ง เพื่อออกไปจากที่นี่ อันนี้คือมันเป็นรูปปกติเหรอ เมื่อกี้ฉันไม่ได้ดูด้วยสิ อาหารที่กินแล้ว ประตู exit ก็คือเราต้องจับผิดภาพ อันนี้สิบสาม แล้วก็สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อย่างเงี้ยเหรอ แล้วไอ้ห้องนี้ก็จะเป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มีอะไรไหม โอเค ก็ดูไม่มีอะไรนะคะ อ่ะฉันลอง ฉันลองเลือกว่า ปกติ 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 ถูกไหม โฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ปกติหรอ ยังไงล่ะ เนี่ยแล้วมันก็จะวนลูปอ่ะ อุ้ย คือ มันไม่ปกติแน่นอนแบบเนี้ย ก็ ไปเลย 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 ผิดปกติ ตลกตลกปะ เอาเป็นว่าถ้านี่ไงเห็นปะถูกด้วยถ้าสมมติว่าฉันผ่านไปได้แปลว่าฉันเลิศ รับบทนางช่างสังเกต ใช่ไหม เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะหรือเราต้องไอ้นี่ด้วย มองด้วย อันนี้มีสองอันมีสองอันสองอันอย่างเงี้ยเหรอ น้ำยา ขวดเหลืองอันนึงสเปรย์อันนึงอย่างเงี้ยเหรอ นอกนั้นอย่างละสองเงี้ยเหรอ สิบเก้า เนี่ยขอดูแบบให้มันถี่ถ้วน Emergency do not use elevator in case of fire อย่าใช้ ลิฟต์ตอนไฟไหม้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็เหมือนกันนะ ก็ ไม่มีอะไรผิดปกติปะ ไม่มีหรอก ปกติ ชั้นเจ็ดเถอะ เออเมื่อกี้ปกติจ้าวิทำไมแสงมันแปลกๆอ่ะฉันว่ามันไม่ ไม่ปกติละอันเนี้ยฉันว่าไม่ปกติละแสงมันแปลกๆอ่ะ ใช่ไหม อีนาย อีเหี้ย กูไปละ กูไปละ <laughs> กูไปละ กูไปละ เหตุปกติ อีดอก ชั้นอะไรละชั้นหกชั้นหก แพ้ค่ะ ไหนดูสิ พนักงานทำความสะอาด คุณพี่ โอ้ย แม่มันมีอะไรมาหลอกฉันอีกแน่เลยอ่ะ เนี่ยรูปวาดเนี่ยคือน่ากลัวมาก exit อืม ข้าวก็เหมือนเดิม ตกใจหมด เออ อีตรงนู้น <laughs> อีตรงนู้นมันจะทำอะไรฉันอีกไหม เอ้ย ไม่มีนะ <laughs> ฉันว่าอันนี้ปกติ สิบสามสิบห้าสิบหกสิบเก้าใช่ ปกติอันนี้ปกติ ดูให้ดีๆก่อน เฮ้ย รอยนี้มันปกติปะ น่าจะปกตินะ ปกติ ไปเลย ชั้นหกแล้วนะเนี่ย ใช่ปะใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ยไง อะไรสว่างคือไงออกไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องกดทำไมสว่าง อ่ะจบแล้วเหรอจบ demo แล้วเหรอฉันว่าเราควรแบบหาอะไรสยองสยองเพิ่มนะ ฉันว่ามันแอบเร็วไปหน่อยอ่ะ เออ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  ไหนดูสิเนี่ย พี่สาวพี่สาว ไหนปึ้งปึ้งปึ้งนี่ไหนคะ เฮ้ยอันนี้คือมันไม่มี เนี่ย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  ตอนแรกไม่มี อย่ารบกวนอ่ะ อันนี้คือผิดปกติ ไหนปึ้ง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 เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วปึ้ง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  ยังไง ผิดปกติ อ่าอ่า ปิดปิดเอ้ยเอ้ย อันนี้ต้องอันนี้ ไหนดูซิ ถูกปะ เอ้าปกติเหรอเมื่อกี้ หรอ อ๋อหรอคือฉันไม่เคยเห็น อ๋อฉันไม่ได้สังเกตเองมาโดยตลอดแล้วเนี่ย อ๋อหรอหรอ โอเคค่ะ งานนี้ก็ปกติใช่ไหมปกติใช่ไหมแล้วอีเนี่ยเราเข้าไปหาได้ปะ พี่สาวอ่ะ คือ อันนี้ก็ปกติ อันนี้ปกติปกติปิดตา ใช่ไหม นี่ถูก ไหนพี่สาว เข้าไปเลย นะคะ คือมันจะหลอกแค่ตรงนั้นจริงเหรอคือมันจะอ่อมปะ แบบ ไม่โชว์ของเลยอ่ะ คือมีแค่นี้จริงเหรอ คือถ้าฉันไปตรงโน้นมันจะมันจะตุ้งแช่ใส่ฉันอีกรอบไปดิ ใช่ไหมล่ะปึ้งเลยอะ เลมอนเลมอนเลย เลมอนเลมอนเลย อ่ะอันนี้คือยังอ่ะ ไม่มีอย่างอื่นแล้วหรอ ไม่โชว์ของอย่างอื่นแล้วหรอ อ่ะปกติปกติ น่าจะใช่ ชั้นเจ็ดเฮ้ย เมื่อกี้ไม่ปกติเหรอ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ อันนี้น่าจะปึ้งเลยปึ้งปึ้งปึ้งเลมอนเลมอนเลยปึ้ง อ๋อ มันมีอะไรผิดปกติ ไหนไหน หรือว่า ไม่น่าเกี่ยวนะไอ้ตรงข้างบน ไหนคะไหนคะ จานข้าวกินแล้วเธอ เหมือนเดิม หรือว่าต้นไม้มันสีเปลี่ยนไป ฉันว่าอันนี้น่าจะปกติ ลองดูป้ายสิ อ่ะก็ก็เหมือนเดิมนะ ปกติปกติ ยังไงอ่ะ ลงไปชั้นแปดไหม เอออันเนี้ยปกติ แปลว่าเมื่อกี้คือปกติลองจำแบบเมื่อกี้เอาไว้ อุ้ยอุ้ย คิดว่ามีอะไรอีกดอกอันเนี้ยปุ้งปึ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 ้งเลมอนเลมอน ไม่มาไม่มา ไม่เล่นไม่เล่น เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ปกติ น่าจะทำอะไรหกเอาไว้ห้องเนี้ยเดี๋ยวต้องไปเรียกพี่คนมากรีดก่อน พี่สาวค่ะคือห้องนี้มันทำ ซอสมะเขือเทศหกจ้า อันนี้ปกติ ไงก็ปกติ เนาะ โอเคงั้นงั้นไปกดเลยปะ อ่ะปกติปกติอุ้ยกดผิด ไปกดแบบผิดปกติ โอ้ยกดผิดเฉยเลย โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ไหนไหน มีอะไร ดูดิปึ้งปึ้งเลมอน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 เออยังยัง ยังไม่เปิงยังไม่เปิง ไหนมีอะไรเด็ดๆอ่ะเอาออกมาดิ เอาออกมาเลยเด็ดๆอ่ะเอาให้มันรอดอีกสักรอบหนึ่ง รอบแรกคือดวงดีเกิน เอาปกติปกติ แต่ไม่ค่อยชอบเลยอีเกมจับผิดภาพแบบเนี้ย เอา ชั้นเก้าเหมือนเดิม เมื่อกี้มันมีอะไรผิดปกติวะ เออ หรืออ๋อหรือว่า รูปด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันเคยมีเหรอรูปแบบเนี้ย ไม่หรอกไม่เคยมีหรอก ผิดปกติ ใช่ไหม เอ้า อ๋อมันมีอยู่แล้วเหรอ <laughs> อ๋อย มีอยู่แล้วด้วย เหรอ ปึ้งปึ้งปึ้งหลอกเลย หลอกเลยหลอกเลย อุ้ย มันมีลูกตาอยู่ตรงกระถางอันนี้ผิดปกติ กระถางดอกไม้อ่ะ อันนี้คือผิดเลยอันนี้ผิดเลย อันนี้ฉันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าย เอิม สวัสดีค่ะปึ้ง ปึ้ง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 ว้ายอะปึ้งปึ้ง <laughs> คือเล่นกับระบบเกิน คือเล่นกับระบบเกิน โอเคงั้นก็เอาประมาณนี้ละกันเนาะเกมนี้ตลกตลกพอแล้วไม่เล่นละ demo ตลกตลก ไว้เจอกันตอนเกมเต็มไหม หรือแค่นี้พอแล้วก็ ค่อยว่ากันเนาะไว้เจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าไปละค่ะบาย